ของซาฟีนะตอบเลยนะ
ครับ
ฮัมบาลีก็ฮารามเลยงั้นคนดินมักกะเนี่ยวาญิบตรงนี้อย่างโง่
ต้องเลี้ยงเขา
ครับนี่ครับ
ต่อไปนะครับคำถามนักศึกษาถามว่าเวลาเขาทำบุญกัน ทำไมต้องมีข้าวเหนียวเหลืองข้าวเหนียวขาวหน้าไก่และ ละนงดาดาด้วย ครับ
คือว่าการเข้าใจก่อนที่ถามว่า
ครับ
คนตายชอบอะไรก็ทำสิ่งนั้นทำบุญ ว่าเขาจะได้ดีใจแต่ไม่ใช่ ศาสนาวางว่าลาแบที่มานี่ชอบอะไร เลี้ยงสิ่งนั้นเขากินมากเท่าไหร่บุญมากเท่านั้นเข้าใจไหม เลี้ยงเท่าไหร่มากเท่าไหร่กินมากเท่านั้นเราได้บุญเยอะเท่านั้นไม่ใช่เอาคนตายชอบอะไรทำให้นั่น ตอนนี้ก็มีในสมัยก่อนที่อาหรับ เขาก็คนซอยแล้ว เขาเนี่ยไปหาไปขอโดอาเนี่ยเขาขอแล้วรอรับทีเดียวจะเป็นคนกระมัดซะด้วยคนเนี้ย แต่ปกติเขากินละตี กับมาตัมบะ ใช่ไหม ตอนนี้อาหรับคนนี้ก็ตายไปแล้ว ก็คิดถึงว่าคนไทยเรากันแหละเขาชอบอะไรทำให้นั่นก็เอาแป้งข้าวเจ้า มาทำละตีเลยเป็นอะไรดะดงนะขาวๆอ่ะนะเขาบอกอาหรับก็ใส่ไข่ด้วยเอาไข่มาใส่เป็นฟุตฝอยเลยดาดานะบางฝอยๆนะให้นึกถึงเขาคือมันไม่ใช่ ก็เลยทำกันทุกวันเนี่ยแหละพอทำแล้วก็มันก็ขังเนี่ยทำแล้วนึกถึงเขาไอ้แต่วัดโซนนึกถึงเขาเป็นอย่างนั้น สมัยต้นมันมาอย่างนั้นทีแรกเนี่ยก็ทำรุกดาดาเดี๋ยวนี้ก็เลิกกันไปใหญ่ละ เขาทำว่ามีปัญหาอะไรเลี้ยงแบกแขกแต่แขกชอบกินตอนนี้เพราะนานๆกินทีเลย บางที10 ปีเพิ่งจะได้กินสักครั้งเนี่ยปีมันยังไม่ได้เลยปีนี้ยังไม่ได้กินนะเพราะยังไม่เจอเลิกไปหมด
ตกลงทำได้นะอาจารย์
ทำได้ไม่ปัญหาหรอกครับแต่ตรงดาดา
ครับ
จะบอกเราโซโล่ไม่ทำทำไม่ได้ก็รู้มาเราโซก็ไม่ได้ทำทำไมทำได้ก็สุมันก็ไม่ได้ทำทำไมทำได้ แต่ว่าจุดประสงค์นะแขกชอบอย่างไรทำอย่างนั้นแหละบุญเยอะครับ
ครับ ครับผม มีใครชอบไหมฮะ จะได้บอกเจ้าหน้าที่เขาเตรียมไว้คราวหน้า ครับคำถามต่อไปนะครับบอกว่าเรื่องงานแล้วกันเราไปช่วยงานนิกาหรืองานแต่งงาน เวลาเราจะกลับบ้านเราขออาหารจากบ้านงานกลับบ้านซึ่งเจ้าภาพเขาไม่รู้ แต่ช่างแกงตักใส่ถุงให้เราถามว่าเราจะมีบาปไหมอาจารย์นะ
กลับบาปทั้งคู่แหละทั้งคนรับทั้งช่างแกงเจ้าของยังไม่เรียบร้อยเลย แล้วทุกงานถ้าเจออย่างนี้นะก็พบมาแล้วไม่พอเลี้ยงแขก เสียหน้าเลยเจ้าภาพเพราะอะไรล่ะขน ไปตอนเช้าเอามาแล้วหม้อหนึ่งเดี๋ยวเย็นเอามาอีกยังไม่ได้เลี้ยงแขกเลยฉะนั้นถ้าเจ้าภาพบอกว่างานนี้แกงนี้เหลือแล้วช่างแกงตักแจกด้วยอย่างนี้ไม่ฮารามหรอกเขาได้บอกแล้วนะนี่ไปตักแจกยังไม่ทันเลี้ยงแขกเลยบางทีวันศุกร์ดิบแจกกันแล้วเนี่ยแล้วช่างนะฮารามด้วยแล้วคนรับมาก็ฮารามด้วยถือว่าโกงครับ ตลอดอย่างนี้นะครับ เขาทำหวานเรากินเนี่ย เม็ดขนุนเม็ดหนึ่งมีครั้งหนึ่ง นะซอบัตผ่านมาก็ แห้งแล้งเขามีคนเอาอินทผลัมมาบริจาค บอกว่าห้ามหยิบทีละ2 เม็ดนะเราสละห้ามฮารามกินรวมกัน งั้นสำหรับเดียวกินหลายคนเขายกให้เราเนี่ย เราชอบอะไรเม็ดขนุนหยิบทีละ2 เม็ดนี่ฮารามนะ จะหยิบได้ต้องบอกคนที่กินด้วยกันฉันจะเอา2 เม็ดนะบอกยอมไหมแต่เขาไม่ยอมเนี่ยฮารามหยิบทีละ2 เม็ดนะ ถ้าสำหรับเดียวกินคนเดียวไม่เป็นไรจะหยิบทีละถ้วยก็ได้แต่กินหลายคนต้องคนที่กินด้วยกันนะ อันไหน ได้อร่อยหยิบซะเลยนะตักทีละ2 ชิ้นเลยแกอร่อย ฮารามนะต้องมีระเบียบในการกิน
อย่างนี้มีบ่อยมั้งอาจารย์
มีเลย
มีบ่อยนะฮะ ตรงหน้าหรือไม่ตรงหน้าแล้วคนเดียวเลย
คนที่รับกินสำรับเดียวเนี่ยต้องขออนุญาตกันนะจะหยิบคู่เนี่ยหยิบพวก
กลับเข้าตัว เป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันอาจารย์ครับเนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดเดี๋ยวช่วงบ่ายมีประชุมกรรมการกรุงเทพมหานคร มีมุสลิมเนี่ยสอนอายะตุลกุรซีให้กับคนต่างศาสนิก และบอกว่านี่แหละเป็นคาถาสำคัญของมุสลิม ถ้าคนต่างศาสนิกนั้นนำสิ่งที่สอนเนี่ยไปอ่านอย่างที่ว่าเนี่ย ผู้สอนจะบาปไหมมีความผิดไหมครับ
คืออายะกุรซีเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเขาว่านะ แต่ว่าจะสอนคนกาเฟรเนี่ยเดี๋ยวจะตอบ คือครั้งหนึ่ง ท่านรอซูลบอกอบูฮุรเราะห์ท่านจงดูแลสกาด เก็บสกาดมารวมอินทผลัมซะบีบมารวมไว้ พอกลางคืนก็ออกไปตรวจสกาด มีคนหนึ่งมาโกยสกาดใส่กระสอบ ก็จับได้ บอกว่าจะไปให้ท่านรอซูลลงโทษมาลักสกาด มันก็ร้องทุกข์ว่ามันไม่มีกินครอบครัวก็ไม่มีกินขอเสมอเถอะฉันจะไม่มาแล้วอบูเราะห์ก็ปล่อย เช้ามาก็มาเจอท่านรอซูลุลลอฮ์ ก็ถามว่าเมื่อคืนจับขโมยได้ใช่ไหมได้ไปไหนล่ะ โอ้ยมันขอร้องมันไม่มีกินลูกเมียก็ไม่มีกินขอเสมอนึงจะไม่มาแล้ว ซอบอกอันนี้ก็หกมันก็มาอีกแหละ พอวันที่สองก็เดินตรวจกลางคืนไปเจอคนนี้อีกก็จับอีกส่งท่านรอซูลุลลอฮ์ขออีกเสมอเถอะเอาไปไม่พอ อ่อนหัวก็ปล่อยอีก พอเช้าเจอท่านรอซูลุลลอฮ์อีกเมื่อคืนจับขโมยได้นะไปไหนล่ะปล่อยไปแล้ว มันจะไม่มาแล้วก็หก วันที่สามเดินตรวจเจออีกแล้ว วันนี้ต้องส่งท่านรอซูล3 ครั้งนะเนี่ย พอจับมันได้บอกปล่อยมันเถอะจะบอกโดอให้ต้นหนึ่ง ถ้าอ่านต้นนี้นะไซตอนไม่เข้าอ่านเช้าไม่เข้าถึงเย็น อ่านเย็นไม่เข้าถึงเช้า ก็บอกอายะกุรซีให้ ก็ปล่อยไปเนี่ยแต่กุรซีแล้วแต่โดอดี ชามาพบท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าเมื่อคืนจะขโมยได้ไปไหนล่ะปล่อยไปแล้วมันให้ดอมาต้นหนึ่งถ้าอ่านเช้าเชตอนไม่เข้าบ้านทั้งเย็นอ่านเย็นทั้งเช้า รอซูลุลลอฮ์บอกไอ้ตัวจอมโกหกมันเกิดมาไม่เคยพูดจริงนะคนเนี้ย พูดโกหกแต่คำนี้จริง ยักษ์รุซีจะอ่านเช้าเชตอนไม่เข้าถึงเย็นอ่านเย็นมาเช้าอ่านนะ ก็ถามว่าไอ้ขโมยที่ใครกันน่ะตัวว่าตัวชัยฏอนเอง นี่แหละครับ แต่ท่านบอกว่าคนนี้ก็หกตลอดแต่คำนี้จริงนะได้สอนด้วยในริยะซอฮีมี ฉะนั้นเมื่อยักษ์รุซีได้เป็นกุรอาน ฮารามอ่านถ้ามีเฮดนิฟาตอยู่นู่น มันคนกับเฟสเนี่ยมันมีเฮดนิฟาตไปสอนมันฮารามด้วยคนสอนก็ฮารามมันอ่านก็ฮารามครับ สอนไม่ได้
ไม่ได้
ครับครับ ให้มันเข้าอิสลามก่อนแล้วสอนได้ครับ
อย่าเพ้อไปสอน นะครับก็วันนี้คงรบกวนเพียงเท่านี้ครับท่านอาจารย์ครับแล้วก็การเรียนครั้งต่อไปเนี่ยในเดือนนี้นะครับวันที่ 28 27เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นช่วงของการสอบของสมาคม พุทธสภาอิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ทั่วประเทศหลายคนก็ไปทำหน้าที่คุมสอบด้วยก็หยุดการเรียนการสอนไปพบกันใหม่วันที่ 11 พฤษภาคม นะครับ หยุดเทอมกันนะครับหยุดเทอมกันเดือนหนึ่ง
ครับ
พบกันที่ 11 พฤษภาคมแล้วกลับมาพบกันที่นี่เป็นภาคเรียนพิเศษนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบันนาศพนะครับก็คงขออนุญาตใช้เวลาเพียงนี้ช่วงสุดท้ายนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์อาดัมได้ดูอาแล้วก็เรียนเชิญนักศึกษาทุกท่านได้
ครับ
ทานอาหารด้านนอกครับเรียนเชิญครับ
ครับแล้วก่อนจะจากกันก็การขอดุอารอซูลลอฮ์บอกว่าอัดดุอามุคุลอิบาดะห์ การขอดุอานั้นยอดเยี่ยมแห่งการประกอบศาสนกิจมันสมองอิบาดะห์ นะ แล้วก็ พระคัมภีร์กุรอานกล่าวว่าอุดอูนีอัสลุกุมท่านจงขอเราจะรับเราขอเราจะรับนะ นั้นครั้งหนึ่งซอบัตยกมือขอดุอารอซูลลอฮ์นั่งอยู่ด้วย ก็สั่งหยุด จะขอดุอานั้นจะต้องมีสรรเสริญอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิอาลามี แล้วก็มีศอลาวาตเหนือเรา นะแล้วก็ขอไปภาษาอะไรก็ได้เรารู้แต่สุดท้ายนั้น รอซูลลอฮ์บอกว่า ไม่มีระหว่างผู้ขอและอัลลอฮ์ เว้นแต่จะมีของกัน อิซาซุลลิยาลายะเมื่อศอลาวาตเหนือเราอินกอรกอลิยาบุของกันทะลุทันทีรูฟัดดอเราจะรับดุอางั้นพวกเราก็มีศอลลอฮ์เพื่อตกหล่นแล้วผมว่าศอลลอฮ์สลัมแต่ดุอาทำไม่ได้อามีนตกหล่นแล้วงั้นศอลลอฮ์พร้อมกันเนี่ยครบวงจร พอดุอาถ้าสุดท้ายมีศอลาวาตอัลลอฮ์ไม่รับ และดุอาต้องมีสมาธิตั้งใจขอ ประเพณีของเราก็ให้ขอไม่อยากขอหรอก เวลาเราขอมันคุย นะยังไม่พอ พอเราขอเนี่ย ตังโมไม่มียกสำรับมาแกงขาดช้อนไม่มีอะไรจะกินลูกเดียวแล้วเราจะรับได้ยังไงล่ะมันจะกินมันไม่ได้ขอจากอัลลอฮ์อามีก่อนเสียแล้วค่อยว่ากันทีหลังนะครับอัลฟาติฮะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยอมิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليكم يا أنبياء الله وعلى آلكم أصحابكم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين حمد الشاكرين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي سلطانك. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، ودفع عنا من نقمتك ما يؤذينا، وجنبنا من الأعمال ما يرضينا، واغفر اللهم في قلوبنا محبة نبيك سيدنا صلى الله عليه وسلم في خير خافية. اللهم انطف بنا في تيسير كل عليك يسير، فنسأل والتيسير في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وأمهاتنا وربنا صغارا. وإن كان رزقنا في السماء فأنزله إلينا، إن كان في الأرض فأخلنا، وإن كان في البحر فأطلقه علينا، إن كان حراما فجنبه منا، إن كان قريبا أو كان بعيدا فقربه إلينا، إن كان قريبا إن كان قليلا فكرسده فينا، إن كان كثيرا حول علينا وباركنا في وارزقنا ونحتسب رزقا حلالا طيبا واسعا قد ساعة مباركا فيه حتى لا يكون أحد من خلقك على فيه منا، واجعل يدينا اليمين ولا تجعل لنا سؤلا بالإستاء إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما. إنا نسألك من خير ما سألك نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك نبيك سيدنا صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.